กี้ ดูไอ้กี้ดิหล่อมากเลย กี้เอ้ยกี้ไปไหนแล้วลูกอืมเดี๋ยวรถชนนะออกมาเร็วเร็วเร็วมานี่เร็วลูกเร็ว กี้กี้ กี้มานี่ลูกมาเร็ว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  ไวเลยไวเลยกี้กี้หล่อๆมากเลยกี้กี้กี้หล่อมากเลย กี้รูปหล่อจังเลย กี้รูปหล่อจริงๆอิจฉาที่อิจฉาอิจฉาเอออิจฉาก็ออกไปโชว์เลยไป อิจฉาเขาออกไปโชว์เลยดูสิกี้หล่อมากเลยกี้ กี้ทำไมหล่ออย่างนี้ล่ะลูก อ้าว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  อ้าวอ้าวพระเอกก็อยากพ่อพระเอก คักเถอะดอกมานี่เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเล่นกันเร็วเร็วเร็ว กี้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 มานี่เร็วกี้กี้ กี้เอ้ย ตะเวนตกดิน ลูกน้องนั่งเฝ้าหน้า หน้าบ้านให้ คักหลายลูกน้องข้อย เงียบคน เงียบซีรี หมาไอ้กี้ งามแฮง ลูกน้องเฝ้าอยู่หมดมื้อบ่ไปไส เฝ้าแม่อยู่หมดมื้อเท่าค่ำ มื้อแลงจั่งสิคลุกข้าวให้มันกินลิโตนมันบ่ไปเมือบ้านมันเลยเรือนมันก็บ่ไป อยู่นำป้าวันเฉยเบิ่งติล่ะ เบิ่งดอกอั่น ผักเสี้ยนเอามาดอง สองเทื่อแล้วกินหมดทั้งสองเทื่อ ดอกขาวจนพูนอยู่ไกลไกลพู้น สิไปเก็บอีกอยู่ฝนมันตกมันสิแตกออกคักล่ะว่า ชมวิวทิวทัศน์ นั่งอยู่ผู้เดียวก็เหงาเหงาง่วง อืม ไกลทางรถรถแล่นไปมาไปมาอยู่ อยู่กับไอ้ดำ ไอ้แดงก็บ่รู้ว่าไปไส ลูกน้องสองตัว บ้านมันบ่ไปอยู่เดะมาอยู่แต่นำป้าวันนี่น่ะ จักอิหยังของเพิ่น โอ้ยตะเวนตกดินแล้วค่ำแล้วบรรยากาศ ว่าไงลูกเดี๋ยวตอนเย็นจะคลุกข้าวมาให้นะ ทุ่งนา สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามประวันเด้อสุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย